โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย โอ้รอเลยดิ โอ้โหอยู่กับแพงโอ้โหเหมือนหินป้องกันตัว
ถ่าย TikTok ดีกว่า งั้นแหละ
เฮ้ยน่าสนใจดี
เราก็จะเต้นถ่าย TikTok นะ
อืม เราแค่ถ่ายวิวอยู่เฉยวิวเฉย
ใครกล้ากระโดดให้ร้อยหนึ่ง
กระโดดนะ
ไม่ใช่คุณเลย กระโดดตรงนี้
อ่ะได้
ไปหาไม่ต้องไม่ต้องคุณเลย
มันใหญ่เกินน่ะ เนาะ
หายใจไม่ออก
แค่นี้คือตอนลงทุนไม่ได้
หายใจลำบากใช่ไหมเลย
เหมือนเราเหมือนเรามาเดินล่อง
เออลม
มาทำอะไรกันนะ
เฮ้ยดีแล้ว ไม่เคยไปมากก่อนเลยขอบคุณมากเลยผู้ชวนหาเราไป เฮ้ยจีจ้าขอบคุณนะ
สบาย
ไม่เคยไปมาก่อนเลยขอบคุณมาก
นอนตรงนี้ก็ยังได้เลย
แถวนี้เนี่ยนอนไม่ แล้วก็จะลงไปครับ
ลองไปลองไปเต้นตรงเต้นตรงเต้นตรงหินดิ
ใครบ้าจะไปเต้นดูดูคนนั้นคนนั้นจ้ะ
เดี๋ยวเราแอด TikTok เหรอ
ไม่ไม่ขี้เกียจลง
อ่ะเสร็จแล้ว
แน่ใจนะ
โทรหาเพื่อนหาเพื่อน อวด
โอเคปิดคลิป